ตอนแรกเนี่ยผมมีอคติกับท่านนิดหน่อยครับว่าทำไมปัญหา PM 2.5 ท่านถึงได้ยังแก้ไขไม่ได้สักทีหนึ่งก็ไล่ต่อไปครับว่าจะแก้กันยังไงพอบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผาอุตสาหกรรมในการเกษตรท่านอธิบดีก็ต้องขอความร่วมมือไปยังกระทรวงเกษตรพอมาพูดเรื่องอุตสาหกรรมท่านอธิบดีก็ต้องไปขอความร่วมมือจากกระทรวงอุตสาหกรรมพอมาพูดเรื่องเกี่ยวกับคมนาคมก็ต้องไปขอความร่วมมือจากกระทรวงคมนาคมพอมาพูดเรื่องไฟฟ้าถ่านหินท่านอธิบดีก็ต้องไปขอความร่วมมือจากกระทรวงพลังงานเพราะฉะนั้นท่านจะเปลี่ยนอธิบดีอีก10คนแต่ไม่มีพรบอากาศสะอาดหรือไม่มี Clean Air Act เหมือนอย่างที่ต่างประเทศเขามีเนี่ยก็แก้ไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าไม่มีใครที่จะให้อำนาจในการตัดสินใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปิดโรงงานถ้าผมเป็นท่านนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้ผมตั้งวอร์รูมทันทีเพราะพรบกว่าจะผ่านใช้เวลาเป็น 6-7 เดือนประชาชนคนไทยรอไม่ได้ตั้งวอร์รูมทันทีแล้วเอาหน่วยงานทุกกระทรวงตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขจนกระทั่งกระทรวงมหาดไทยมารวมอยู่ในห้องเดียวกันแล้วบอกเลยว่าภายในกี่ปีกี่ปีการเผาในอุตสาหกรรมเกษตรจะต้องหมดไปโรงงานไฟฟ้าที่มาจากถ่านหิน8โรงเป็น 11% ของพลังงานในประเทศไทยภายในปี 2580 ต้องไม่มีโรงงานไฟฟ้าถ่านหินอีกต่อไป รถขสมก 2,700 คัน 2,000 กว่าคันเป็นรถเก่ารถ NGV ต้องกลับมารถ EV อีก200 คันก็มารถ NGV 489 คันต้องกลับมาแน่นอนมันมีเรื่องคอร์รัปชันมีเรื่องมหากาพย์อะไรที่ทำให้ช้าอยู่อันนี้ผมเข้าใจดีครับลองถ้าท่านนายกรัฐมนตรีลองจัดครม.สัญจรลงพื้นที่ที่มีการเผามากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ไม่กาญจนบุรีก็ลพบุรีก็ลำปางใน3ที่นี้ที่มีโรงงานถ่านหินที่มีปัญหามากที่สุดให้ท่านนายกรัฐมนตรีลองจัดครม.สัญจรทั้งชุดลงไป ในพื้นที่ลองให้ท่านประธานสภาสส ที่สนใจในปัญหานี้ลองไปยืนหน้าป้ายรถเมล์หน้ารัฐสภาแล้วเราลองนั่งรถเมล์ขสมกลองดูสัก2 ชั่วโมงด้วยกันเพื่อที่จะอะไรฮะเพื่อที่จะให้เราได้ใส่ใจกับปัญหาได้มากกว่านี้ ถ้าเราเอาตัวของเราเองไปอยู่ในปัญหา ผมเชื่อว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้ครับ